ข้อนี้วัดความหมายคำศัพท์หมดเลยนะฮะครูเบิร์ตพยายามแทรกศัพท์ที่เราเคยเจอกันไปแล้วด้วยนะ นักเรียนจะได้ทวนซ้ำไปซ้ำมาไง เดี๋ยวมาแปลกันนะฮะ ใน choice ทุกข้อเป็น verb หมดเลยนะฮะ ข้อ A เนี่ย forecast จะแปลว่าพยากรณ์หรือทำนาย จะมีความหมายเหมือน predict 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 แปลว่าพยากรณ์อากาศ หรือทำนายทายทักอะไรประมาณนี้มีความหมายเหมือน predict ส่วน delegate จะแปลว่ามอบหมายงานฮะ เช่นงานเยอะมากเลย delegate ให้ลูกน้องไปทำอ่ะ ส่วน participate จะแปลว่ามีส่วนร่วม มีส่วนร่วมในงานเวิร์กช็อปนะ เป็นคนสอนน้องๆให้ทำตาม participate มีส่วนร่วม ส่วน accommodate จะแปลว่ารองรับ เช่น โรงแรมเนี้ยรองรับหรือ accommodate คนได้ 5,000 คนเลยนะแกเยอะมาก accommodate รองรับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะ ในโจทย์เขาบอกกับเราว่า deadline ของโปรเจกต์เนี้ยมันถูกยืดเวลาออกไปอีก 2 สัปดาห์ เพื่อที่จะตืดตืดตืดการ test เพิ่มเติมแล้วก็การประกันคุณภาพฮะแสดงว่าถูกยืดออกไปเพื่อรองรับช่วงเวลาในการต้อง test ผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม แล้วก็ต้องมีการประกันคุณภาพด้วย รองรับฮะตอบเป็นข้อ D dog ไม่จำเป็นต้องหมายถึงรองรับจำนวนผู้คนก็ได้ รองรับความต้องการก็ได้นะฮะอย่างเนี้ยรองรับช่วงเวลาที่ต้องมีการ test ผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมว่าดีหรือไม่ดีลักษณะนั้น ตอบเป็นข้อ D dog ฮะ accommodate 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 เดี๋ยวเรามาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์กันนิดนึงนะฮะคำว่า additional แปลว่าที่เพิ่มเติมฮะ additional ที่เพิ่มเติม extend แปลว่ายืดขยาย ในที่นี้สื่อถึงการยืดขยายเวลา เดี๋ยวเรามาทวนศัพท์ในโจทย์ แล้วเดี๋ยวมีอีก 4 ข้อเพิ่มเติม จะวนไปวนมาเป็นศัพท์ที่อยู่ใน choice นี่แหละ นักเรียนจะได้จำแม่นเลยนะคำแรกฮะ forecast แปลว่า แปลเป็นไทยให้ครูเบิร์ตก่อน forecast พยากรณ์ forecast พยากรณ์ มีความหมายเหมือน predict ส่วน delegate มอบหมายงาน delegate มอบหมายงาน participate เข้าร่วม มีส่วนร่วม participate มีส่วนร่วม accommodate รองรับ accommodate รองรับ ทีเดี๋ยวเรามาดูโจทย์อื่นๆกันนะฮะ choice เนี่ยจะเหมือนเดิมนะ เป็นการฝึกย้ำซ้ำไปมานะฮะ เริ่มจากข้อแรกฮะเขาบอกว่าเพื่อที่จะจัดการกับปริมาณงานได้ดีมากกว่าเดิมครับ หัวหน้าทีมเขาจึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกับงานของหล่อน โดยการอะไรไม่รู้นะ งานนี้มันเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลฮะ ให้หนึ่งในสมาชิกของทีมเอาไปทำไป แสดงว่ามอบหมายงานต้องตรงกับ delegate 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 responsibility แปลว่าหน้าที่ความรับผิดชอบฮะ มอบหมายงานให้ลูกน้องไปทำถือว่าเป็นหัวหน้าที่ดีนะ ไม่ใช่หัวหน้าต้องทำเองหมดนะ ต้องแบ่งงานให้เป็นฮะ ถัดไปครับ คำแรกเนี่ย meteorologist meteorologist มันจะแปลว่านักอุตุนิยมวิทยา ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาด้านสภาพอากาศอะนะครับ เขาบอกว่านักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาทำไมฮะว่าจะมีฝนตกหนักมากในช่วงเสาร์อาทิตย์ เขาเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพกร่มเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกนะ ก็ใส่เสื้อกันฝนซะ แสดงว่าเขา forecast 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 ขอไม่แปลเป็นไทยนะ น่าจะรู้ น่าจะรู้ ลองเข้าใจเป็นภาษาอังกฤษไปเลย ข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าทางโรงแรมเนี่ยเขาได้มีการจัดการพิเศษขึ้น เพื่อที่จะอะไรฮะความต้องการของแขกที่มีความพิการด้านร่างกาย เพื่อให้มั่นใจว่าแขกที่เขามีความพิการด้านร่างกายนะ เขาจะได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็ accessible หมายถึงว่าสามารถเข้าถึงการใช้งานต่างๆได้ เช่นผู้ที่เดินไม่ได้ก็มีทางลาดให้เข็นรถเข็นขึ้นไปได้ มีลิฟท์ที่เอื้อต่อผู้พิการลักษณะนั้นฮะ ตอบอะไรดี ตอบ accommodate accommodate ทางโรงแรมเนี่ยมีการจัดการพิเศษเลย เพื่อรองรับความต้องการของแขกที่มีความพิการด้านร่างกายฮะ disability แปลว่าความพิการ disability ความพิการ ability แปลว่าความสามารถใช่ไหมเติม dis เข้าไปก็แปลว่าไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ สื่อถึงความพิการได้ และข้อสุดท้ายนะฮะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า นักเรียนทุกคนที่อยู่ในคลาสเนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคุณครูแหละ อันนี้เดาว่าคุณครูเนาะ ให้อะไรในงานวิทยาศาสตร์ฮะ Science Fair Fair เนี่ยนึกถึงเกษตรแฟร์หรือ Book Fair นะฮะ ก็คืองานวิทยาศาสตร์ มีการทดลองให้ดู มีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาจัดแสดงอะ่ะ แล้วให้เหล่านักเรียนเนี่ยเขาแสดงการทดลองแล้วก็งานวิจัยที่เขาอุตส่าห์แบบไปทำกันมา เขาสนับสนุนให้นักเรียนทำอะไรฮะ มีส่วนร่วมในงาน Science Fair ฮะ มีส่วนร่วมตอบข้อ 4 นะในจำนิดนึงคำนี้ออกสอบอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดมีส่วนร่วมในกิจกรรมอะไรต้องมี in ด้วย อย่างนี้เขามี in อยู่ในโจทย์ให้อยู่แล้ว มันจะคล้ายๆกับคำว่า attend แต่ attend เนี่ยมันแปลว่าเข้าร่วมฮะ แล้วไม่มี in นะคำนี้ attend ไม่ต้องมี in นะ attend ไม่ต้องมี in ข้อสอบเคยออกเอามาหลอกนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดลังเล 2คำนี้ในสังเกตถ้าเกิดในโจทย์มี in ตามมาตอบ participate ถ้าไม่มีก็ตอบ attend มันต่างกันนิดเดียว ถ้าเกิดเป็น participate in คือมีส่วนร่วม หมายความว่าอย่างนักเรียนเนี่ยถ้าเกิด participate in งานวิทยาศาสตร์ ก็แสดงว่าอาจจะต้องมีการเอาผลการทดลองไปโชว์ให้ดู หรือไม่ก็เป็นผู้พูด หรือไม่ก็เป็นคนที่ตกแต่งสถานที่อะไรก็ตามนะฮะ คือมีส่วนร่วม แต่ถ้าเกิด attend เนี่ย เขาสื่อกลางๆฮะว่าเข้าไปร่วมเนี่ยเข้าร่วมในงาน ไปงานอ่ะไปงาน อาจจะมีส่วนร่วมหรือไม่มีก็ได้ อาจจะไปเดินดูในงานเฉยๆ ก็ได้ attend จะเป็นคำกลางๆ แต่ว่าถ้า participate in คือมีส่วนร่วมนั่นเองนะฮะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่เวลาออกสอบนะ สังเกตตรงคำว่า in นะฮะ ถ้ามี in ก็ participate ไม่มีก็ attend มี in ก็ participate ไม่มีก็ attend จำให้แม่นเด้อ พอได้นะ พอได้นะ 4 คำได้คล่องแล้วนะฮะ อยู่ในข้อสอบแน่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ